แล้วก็มันสี่สี่เจ็ดเอ้ยเจ็ดสี่อันนี้ แล้วแล้วจะมีข้างล่างอีกตัวไหม
ใช่น่าน่าน่าจะมี
ใช่มัน
มันซ้อนกันนะ
ซ้อนอ่ะมันซ้อนอ่ะ
เนี่ยมันซ้อนกันน่ะ
เจ็ดสี่
เออ
เจ็ดสี่ห้า
ข้างล่างจะมี
ป้าครับอ่าวันนี้มาแก้บนอะไรอะครับ
อ๋อมาแก้บนที่เราชนะคดีค่ะ
ครับเอ่อเห็นบอกโดนกลั่นแกล้งเหรอครับ
ค่ะ โดนกลั่นแกล้งมา ก็สู้คดีมาสามปีกว่าค่ะ
อ๋อ แล้วมาขอแล้วเอ่อชนะ
ก็มาขอเราก็ชนะคดีเราก็สมหวังเราก็เอาดอกไม้
อืม
มาไหว้ท่าน
อืม
ชุดใหญ่เลยค่ะ
อ๋อครับ ก็คือว่าเห็นบอกเชื่อเลยใช่ไหมครับ เพราะว่า
ค่ะ
หลังจากมาขอแล้วเนี่ย ก็ได้ได้เลย
ก็ได้อย่างที่หวังค่ะ
อ๋อครับ ไม่นานใช่ไหมครับ
ค่ะไม่นานค่ะ
อืมครับ สาธุครับป้าครับ
ค่ะ สาธุ สาธุค่ะ ท่านศักดิ์สิทธิ์จริง ๆ ค่ะ
ครับครับ